สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Daily Update ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวของแมนยูรายวันกันนะครับ เริ่มที่เรื่องแรกทางสโมสรแมนยูได้ยืนยันแล้วนะครับว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากเกมที่พบกับเรอัลมาดริดที่ผ่านมา คาดว่าเขาเนี่ยจะต้องพักรักษาตัวในช่วงต้นของฤดูกาล ซามูเอล ลักเฮิร์สครับจาก แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่ง นิวส์ เนี่ยรายงานว่าอาจจะพักถึง สอง เดือนเลยนะครับ ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้ออกมารายงานถึงเรื่องนี้เช่นกัน โดยเขาบอกว่าไม่ว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยจะเจ็บระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ยังไงแมนยูจะผลักดันครับการเซ็นสัญญามิดฟิลด์คนใหม่ในสัปดาห์หน้านี้ ซึ่งชื่อที่เราทราบกันดีครับก็คือโซฟิอัน อัมราบัตนั่นเอง สำหรับคอบบี้ไมนูครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับที่เขาต้องเจ็บถึงประมาณ สอง เดือนเลย เพราะว่าถ้าจากที่เราดูเนี่ย ค่อนข้างชัวร์ฮะว่าฤดูกาลนี้เทนฮากพร้อมที่จะดันเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ จากการที่พรีซีซั่นทั้ง สาม เกมนะไม่นับเกมเล็กซ์แฮมนะฮะทั้ง สาม เกมเนี่ยก็คือได้สตาร์ทออกเป็นตัวจริงทั้ง สาม เกมเลย เขาค่อนข้างมีความนิ่งนะฮะถึงแม้อายุจะยังน้อยก็เรียกว่าน่าจับตามองจริงๆสำหรับเจ้าหนูคนนี้ก็ให้กำลังใจกันครับหวังว่าเขาจะกลับมาได้เร็วฮะแล้วก็มาโชว์ผลงานดีๆให้กับพวกเราแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราฮะในการลุ้นแชมป์ของฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ สื่อดังอย่าง Sky Sports ครับออกมารายงานนะว่าลาซิโอเนี่ยมีความสนใจในตัวเฟร็ดครับแต่ทว่าฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier สองฮะได้ออกมารายงานถึงคำพูดของประธานสโมสรลาซิโอว่าเขาเตรียมเปิดการเจรจากับแมนยูฮะและเสนอราคากับเฟร็ด แต่มาริซิโอ ซาลี่ฮะผู้จัดการทีมของของเขาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการเฟร็ดครับและโรมาโน่ก็ได้รายงานเมื่อวานนี้ฮะว่ากาตาลาสลายเนี่ยกำลังพูดคุยกับแมนยูในการเซ็นสัญญาเฟร็ดด้วยและกำลังจะหาทางออกครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เรียกว่าเฟร็ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ทีมเราจะปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจุดหมายปลายทางของเขาจะเป็นที่ใดแต่ดูทีมที่มีโอกาสตอนนี้มากๆครับอาจจะเป็นกาตาราสลายนะครับ เจคอบ สตินเบิร์กฮะนักข่าว tier สองจากการ์เดียนเนี่ยรายงานว่าจำนวนเงิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์มีโอกาสนะแล้วก็สามารถโน้มน้าวให้แมนยูปล่อยสก็อต แม็คโทมิเนย์ได้ เวสต์แฮมสนใจครับที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมนั่นเอง เรียกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ต้องบอกว่าถ้าราคาดีเนี่ยก็พร้อมขายนะครับแต่ถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเทนฮากก็ยังมองว่าเก็บไว้ได้อยู่ก็ต้องรอดูครับแต่ใจผมเนี่ยก็รู้สึกว่า เฉยๆนะสก็อต แม็คโทมิเนย์เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่า เขาโดดเด่นอะไรมากมายนักละกันสำหรับตัวผมเองถ้าจะขายเขาออกไปก็ไม่ติดอะไร มาดูเรื่องในสโมสร กันบ้างนะครับที่นอกเหนือจากตลาดซื้อขายเจมส์ ดักเกอร์ฮะนักข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟรายงานว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับในการเลี้ยงอาหารค่ำของทีมสำหรับผู้เล่นและทีมงานของแมนยูในคืนวันศุกร์ครับที่ซานดิเอโกนะฮะเทนฮากต้องการให้ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะฮะเพื่อร่วมแรงร่วมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ดีนะในความรู้สึกของผม ก็แมนยูฮะจะยังมีการอุ่นเครื่องอีกสามนัดด้วยกันนะหวังว่าพวกเราจะสามารถจูนกันให้ติดโดยไวครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการจบสกอร์ด้วยเนาะแล้วก็พร้อมฮะสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ ฤดูกาลนี้ครับความคาดหวังสูงขึ้นแน่นอนนะเพราะฉะนั้นแฟนบอลอย่างเราก็อยากเห็นทีมเราที่ดีกว่าเดิมจากฤดูกาลที่แล้วครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ